บรูโน่เผย คุณญาและเอ็มเบวโม่ยังไม่ใช่กองหน้าที่เหมาะกับแมนยูไนเต็ด หลังจากการเลือกอยู่ต่อกับทีมของบรูโน่ เฟอร์นันเดสที่ได้ปฏิเสธการไปร่วมทัพอัลฮิลาลยอดทีมจากซาอุดีอาระเบีย จากการร้องขอของรูเบน อโมริมโค้ชปัจจุบันของแมนยูไนเต็ดมีโปรเจกต์สร้างทีมใหม่ในฤดูกาลที่จะเริ่มขึ้น หลังจากฤดูกาลที่ผ่านมา พวกเขาทำผลงานได้อย่างน่าผิดหวัง ด้วยการจบอันดับที่ 15 ของตารางพรีเมียร์ลีกรวมไปถึงพ่ายแพ้ในนัดชิงยูโรปาลีกให้กับสเปอร์ไป1-0 การอยู่ต่อกับทีมของบรูโน่ อโมริมก็ได้วางให้เขาเป็นตัวหลักเช่นเดิม ทั้งการเป็นกัปตันและมีส่วนร่วมต่างๆ มากขึ้นกับทีม และการสร้างทีมในฤดูกาลนี้แมนยูไนเต็ดได้คว้าตัวมาเทอุส คุนยากองหน้าชาวบราซิลจากวูล์ฟแฮมป์ตันด้วยค่าตัวมากถึง 62.5 ล้านปอนด์รวมถึงมีข่าวในการพยายามดึงตัวไบรอัน เอ็มเบวโมจากเบรนท์ฟอร์ดซึ่งนักเตะทั้งสองรายที่พูดถึงมันนี้ พวกเขามีผลงานที่ถือว่าเป็นกองหน้าที่ดี แต่สำหรับตัวหลักของทีมแมนยูไนเต็ดอย่างบรูโน่ เฟอร์นันเดสนั้น เขากลับมองว่าแข้งสองรายนี้ยังไม่เหมาะ หลังเขาถูกถามว่าใครคือกองหน้าที่เหมาะกับทีมในตอนนี้ และบรูโน่ก็ได้เผยถึงกองหน้าที่เหมาะที่จะเล่นให้กับทีมก็คือกอนซาโล รามอสกองหน้าตัวสำรองของปารีสแซงต์แชร์กแมงโดยเขาได้กล่าวต่ออีกว่าลามอสมีคุณสมบัติทั้งหมดที่จะเล่นพรีเมียร์ลีกและเมื่อผมพูดถึงพรีเมียร์ลีกผมหมายถึงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยแฟนแมนยูไนเต็ดคิดว่าคุณญาและเอ็มเบวโมจะพาแมนยูไนเต็ดกลับมายิ่งใหญ่ได้หรือไม่